ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลยนะคะคลิปนี้มายินดีนะคะกับใครที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมนะคะม.33ม.39นะคะเฮเลยนะคะเพราะว่าครม.เขาได้ไฟเขียวเพิ่มเงินในสวัสดิการส่วนนี้นะคะซึ่งจะได้รับเพิ่มเงินอะไรเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันนะคะ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุที่ประชุมครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพนะคะเป็นการเฉพาะเลยในช่วงที่มีการลดอัตราเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมเพื่อกำหนดอัตราการจ่ายเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนในช่วงที่มีการลดอัตราเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 64 โดยกำหนดให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่ผู้ประกันตนซึ่งออกเงินสมทบเข้ากองทุนในช่วงเวลาที่มีการลดอัตราเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 64 โดยให้คำนวณจากอัตราเงินสมทบเพิ่มขึ้นอีก 0.45% ของค่าจ้างและกำหนดให้การจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่ผู้ประกันตนซึ่งออกเงินสมทบเข้ากองทุนในช่วงเวลาที่มีการลดอัตราเงินสมทบ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 มีนาคม 64 ให้คำนวณจากอัตราเงินสมทบเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.3 ของค่าจ้าง สำหรับการปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบกรณีชราภาพนะคะปรับเป็นดังต่อไปนี้นะคะ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้น 347 บาทต่อคนต่อ 3 งวด ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้น 146 บาทต่อคนต่อ 3 งวด โดยในภาพรวมผู้ประกันตนได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้นรวมทั้งหมด 1,906 ล้านบาท จำแนกเป็นนะคะผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวน 1,783 ล้านบาทผู้ประกันตนมาตรา 39 จำนวน 123 ล้านบาท โดยไม่ได้ทำให้ค่าใช้จ่ายของกองทุนประกันสังคมเพิ่มขึ้นจึงไม่มีผลกระทบต่อกองทุนประกันสังคมและเพื่อให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินบำเหน็จชราภาพที่เพิ่มขึ้นไปใช้จ่ายเพื่อยังชีพในยามชราเป็นการบรรเทาปัญหาทางการเงินผู้ประกันตนได้บางส่วนด้วยนะคะ นี่ก็คือนะคะข่าวดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 39 นะคะครม.เขาได้มีการเพิ่มเงินในส่วนที่เป็นบำเหน็จชราภาพให้แล้วนะคะก็เป็นข่าวดีๆนะคะที่นำมาฝากกันนะคะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะแต่ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ